อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญที่จะมาติดตามในวันนี้นะคะนั่นก็คือวินัยการจราจรหรือว่าความปลอดภัยทางถนน หลายๆครั้งที่เรามีการพูดถึงกันไปนะคะคุณสิริมาว่าภายหลังจากที่มีการเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
สิ่งที่มันจะตามมาคือการที่รัฐบาลหรือว่าประเทศต่างๆเนี่ยต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลนะคะเข้าไปเยียวยาผู้ที่ประสบอุบัติเหตุเหล่านี้บางคนเป็นผู้พิการ แต่ว่าตอนนี้ทั่วโลกนะคะกำลังให้ความสำคัญในเรื่องนี้โดยมีการจัดประชุมรัฐมนตรีทั่วโลกว่าด้วยความปลอดภัยทางถนน
ค่ะ
โดยสหประชาชาติจัดขึ้นที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียนะคะประเทศไทยค่ะก็เป็นหนึ่งหน่วยงานนะคะที่สามารถที่จะเข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็รวมถึงจะไปให้ความร่วมมือในการที่จะดูแลความปลอดภัยทางถนนในบนเวทีโลกครั้งนี้ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณรุ่งทิพย์โชตินภาลัยนะคะอยู่ที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียรายงานทางโทรศัพท์ค่ะคุณรุ่งทิพย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสิริมา คุณวิลาสินีและคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ก็มีพิธีเปิดไปแล้วนะคะ อย่างเป็นทางการของการประชุมระดับรัฐมนตรีว่าด้วยความปลอดภัยทางถนนครั้งที่หนึ่งที่กรุงมอสโกเมื่อวานนี้เองค่ะ ก็มีการเรียกร้องค่ะให้นานาประเทศและทุกภาคส่วนนั้นร่วมมือกันป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะคะ โดยมีคำกล่าวที่ว่า road safety is no accident หรือว่าอุบัติเหตุนั้นไม่ใช่เหตุบังเอิญหรือว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาค่ะ แต่ว่าป้องกันได้โดยที่มีระบบถนนที่ปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
โดยที่มีผู้มาร่วมงานกว่า เก้าร้อย คนด้วยกันค่ะ รวมทั้งตัวแทนจากประเทศต่างๆ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศนะคะ และที่สำคัญค่ะ องค์การสหประชาชาติเองนั้นได้เสนอให้แต่ละองค์กรและหน่วยงานนะคะ ร่วมมือกันค่ะตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ นับไป สิบ ปีนั้นจะเป็นทศวรรษของการรณรงค์เพื่อความปลอดภัยบนถนนค่ะ ที่จะนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างจริงจังนะคะ ซึ่งทั้งนี้เองมีผู้แทนของผู้นำวัยของเยาวชนค่ะ
ค่ะ
ที่ขึ้นมากล่าวนะคะ เป็นเรื่องของการทำให้การมีอุบัติเหตุทางท้องถนนเนี่ยก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะคะ เป็นวัยรุ่นเป็นเยาวชน วันละกว่าพันคนนะคะ ทั่วโลก จึงมีการประกาศปฏิญญา Youth Declaration Moscow ค่ะ ที่ผู้นำเยาวชนนั้นจะมีพันธสัญญานะคะ ร่วมกันในการป้องกันอุบัติเหตุ ซึ่งก็จะสามารถทำได้จริงด้วยนะคะ ที่จะมีการเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ค่ะ
และยังมีสีสันของงานด้วยถ้าหากว่าจะเห็นในภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีดารานักแสดงชื่อดังระดับฮอลลีวูดค่ะ คือมิเชลโยนะคะเป็นผู้ในการรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนค่ะ
อืมค่ะ
ก็ออกมาเรียกร้องเช่นกันนะคะ ให้ผลักดันความปลอดภัยบนถนนนั้นเป็นวาระสำคัญอันดับต้นๆของโลก
ค่ะ
ซึ่งจะเกิดขึ้นได้จริงนั้น ผู้นำจะต้องมี political will นะคะ มีทางฝ่ายการเมืองเข้ามาประสาน
ค่ะ
แล้วก็ดูแลมีการวางนโยบายอย่างจริงจังด้วย
ค่ะ
ในเรื่องตรงนี้เองนะคะ ในช่วงสุดท้ายของเมื่อวานก็จะมีการยืนไว้อาลัยค่ะ แก่ผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนถนนนะคะ ที่แต่ละปีนั้นมีไม่น้อยกว่า
ค่ะ
หนึ่งล้านสองแสนคนทั่วโลกค่ะ
ค่ะในการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่หนึ่งใช่ไหมคะบรรยากาศในการประชุมการรักษาความปลอดภัยนี่มีมากน้อยขนาดไหนคะ
ค่ะ ค่ะการประชุมครั้งแรกนี้ถือว่าถ้าใครที่มามอสโกนะคะก็อาจจะทราบกันดีว่าคุณคนที่นี่นะคะครั้งแรกก็อาจจะพูดคำว่าไม่ก็คือไม่ถ้ามีการลงทะเบียนอย่างตัวคณะที่ที่เดินทางมาส่วนใหญ่ก็จะลงทะเบียนเป็นผู้ที่จะเข้าไปร่วมไปร่วมประชุมใช่ไหมคะแต่ขณะที่ดิฉันเดินทางมาเป็นสื่อเพราะฉะนั้นแล้วทีแรกก็เข้าไปไม่ได้ค่ะก็ติดอยู่ตรงประตูข้างนอกนี่ประมาณสิบห้านาทีนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่สำคัญคืออากาศเย็นมากๆ แต่ว่าในที่สุดค่ะก็ต้องกลับมาแล้วก็มามาเข้าไปให้ได้แต่ว่ามีการตรวจตราอย่างค่อนข้างจะแน่นหนานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
และในส่วนของประเทศไทยเราเองค่ะคุณสิริมาคุณราชนีคะ
ค่ะ ค่ะ
ไทยเรานะคะมีตัวแทนจากเป็นหัวหน้าของคณะผู้แทนไทยก็คือรองปลัดกระทรวงคมนาคมค่ะ
ค่ะ
นายอร่ามก้อนสมบัตินะคะก็มีการกล่าวขึ้นรายงานด้วยค่ะว่าไทยเรากำลังผลักดันนะคะการป้องกันอุบัติเหตุบนถนนค่ะให้ที่ได้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ปัจจุบันนี้อัตราผู้เสียชีวิตของประเทศไทยอยู่ที่ ยี่สิบ คนต่อ หนึ่งแสนคน ประเทศไทยเราประกาศค่ะว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้าจะลดให้เหลืออัตราที่เสียชีวิตนะคะ สิบ คนต่อ หนึ่งแสนคนก็คือครึ่งครึ่งเลยค่ะเพราะว่าในแต่ละปีนั้นประเทศไทยเราก็สูญเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจปีละกว่า สองแสนล้านบาทเลยทีเดียวแล้วก็มีจะมีผู้ที่เสียชีวิตประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะคะและยังมีคนที่บาดเจ็บอีกหนึ่งกว่าหนึ่งล้านคนด้วย
ค่ะ
ที่สำคัญจะมีอีกเรื่องนึงค่ะขณะนี้เองนะคะมีการเอ่อมีการประสานงานจากหลายภาคส่วนด้วยกันนะโดยที่มีทั้งหน่วยงานแล้วก็รัฐเอกชนค่ะมีการดำเนินการยุทธศาสตร์ระดับชาตินะคะแผนอันนี้ก็จะมีอยู่ห้าแผนด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ประชาสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ อืม
บังคับใช้กฎหมายนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งดูแลความปลอดภัยของถนนแล้วก็รถและรักษาพยาบาลผู้บาดเจ็บฉุกเฉินมีการประเมินผลแล้วก็
ค่ะ
ระบบข้อมูลข่าวสารด้วย
ค่ะ
ทั้งนี้ค่ะในปีหน้าก็จะเป็นการมุ่งเน้นนะคะป้องกันอุบัติเหตุทางถนนในกลุ่มเด็กแล้วก็เยาวชนค่ะ
ค่ะคุณรุ่งทิพย์คะในฐานะที่มอสโกนี้เป็นเจ้าภาพนะคะในการจัดประชุมครั้งนี้บรรยากาศท้องถนนหรือว่าการจราจรในมอสโกนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ คำถามนี้ตรงใจเลยนะคะ ประเทศไทยเราถือว่ารถติดนะคะแต่ว่ามาที่กรุงมอสโกจะต้องทำใจมากๆเนื่องจากว่ารถติดกับประเทศไทยเกือบเกือบสองเท่านะคะ
ค่ะ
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 เดินทางจากสนามบินค่ะเข้ามาในเมืองก็ใช้เวลาเกือบเกือบสองชั่วโมงนะคะแล้วต้องเผื่อเวลาเดินทางในแต่ละวันด้วยจนทำให้เขามีเหมือนกับเว็บไซต์อ่ะนะคะเดี๋ยวถ้ากลับไปเนี่ยก็จะโชว์ภาพให้ให้ชมกันด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าสามารถไปตรวจเข้าชมได้ว่าระดับการรถติดแต่ละวันแต่ละวันนี้มีเรทอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าสูงสุดคือสิบนะคะบางทีมันขึ้นไปกว่าสิบคือมันมีการรถติดเนี่ยมากเกินเหตุปรากฏว่าเมื่อวานที่เดินทางกันอยู่ก็ประมาณ
ค่ะ
เก้าจุดแปด ค่ะเรทของอัตรารถที่ติดอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณรุ่งทิพย์โชตินภาลัยนะคะก็รายงานจากกรุง
ค่ะ
ค่ะ
มอสโกประเทศรัสเซียก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่านโยบายของทั่วโลกจะมีการลดอัตราผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนั้นถึงครึ่งหนึ่งปัจจุบันมีหนึ่งล้านสองแสนคนนะคะก็จะต้องลดลงครึ่งหนึ่งให้ได้นี่คือเป็นเป้าหมายของโลกค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทุกคนก็มีความคิดเห็นตรงกันนะคะ บอกว่าอุบัติเหตุนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ สามารถที่จะป้องกันได้ค่ะ